สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวไม่ค่อยดีมากนักสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานั่นเองครับเพราะขาลงยางพาราราคาร่วงฉุดไม่อยู่10วันราคาตกลงไปแล้ว7บาทกว่านั่นเองครับก็เป็นช่วงที่เข้าสู่ขาลงของยางไทยหลังราคาพุ่งผิดปกติไต่ขึ้นไปได้แค่94บาทต่อกิโลกรัมมาวันนี้ราคาประมูลปิดอยู่ที่86บาทเองวันราคาจะร่วงลงมาอีกนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2567 มีรายงานข่าวราคาประมูลยางแผ่นรมควันชั้น 3 ณ ตลาดกลางยางพาราจังหวัด สงขลาปรากฏว่าราคาประมูลอยู่ที่ 86.71 บาทต่อกิโลกรัมปริมาณยางที่ 95,896 กิโลกรัมนั่นเองครับ ส่วนตลาดกลางยางพาราจังหวัดนครศรีธรรมราชราคาประมูลอยู่ที่ 87.09 บาทต่อกิโลกรัมปริมาณ 37,103 กิโลกรัมตลาดกลางยางพาราสุราษฎร์ธานี 87.09 บาทต่อกิโลกรัมปริมาณของยางก็ที่ 18,645 กิโลกรัมและตลาดกลางยางพารายะลา 86.84 บาทต่อกิโลกรัมปริมาณก็คือ 3,600 กิโลกรัมนั่นเองครับก็มีข้อน่าสังเกตว่าราคาประมูลยางแผ่นรมควันชั้น 3 จะอยู่ในทุกตลาดกลางกำลังอยู่ในช่วงขาลงเฉพาะที่ตลาดกลางสงขลาราคายางแผ่นดิบรมควันชั้น 3 ตกลงตลอดระยะเวลาเกือบ10วันที่ผ่านมานั่นเองครับ โดยราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 ขึ้นไปสูงสุดเมื่อวันที่ 18 มีนาคมอยู่ที่ 94.44 บาท หลังจากนั้นราคาประมูลก็ตกลงมาตลอดบางวันราคาตกลงมาถึง1บาท70 สตางค์ต่อกิโลกรัมหากนับจากวันที่ประมูลขึ้นไปสูงสุดจนกระทั่งถึงวันนี้ราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 ตกลงไปแล้วกว่า 7.73 บาท ต่อกิโลกรัมใน 10 วันที่ผ่านมานั่นเองครับอย่างไรก็ตามราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 ที่ตกลงนั้นสอดคล้องกับราคาของฟอบ RSS 3 กรุงเทพก็ลดลงด้วยโดยราคาวันที่ 27 มีนาคมอยู่ที่ 92.46 ฟอบหรือตกลงมาจากวันที่ 18 มีนาคมที่ราคา 99.94 ฟอบนั่นเองครับมีการตั้งข้อสังเกตว่าราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 ที่ตกลงมาอยู่ที่ 86 บาทต่อกิโลกรัมนั้นมีแนวโน้มที่จะหล่นร่วงลงไปอีกเนื่องจากราคายางที่ผ่านมาไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงของตลาดหรือราคาพุ่งสูงขึ้นไปอย่างผิดปกตินั่นเองครับจากการสอบถามชาวสวนยางพาราหลายรายกล่าวตรงกันว่าไม่มียางอยู่ในมือแล้วเนื่องจากถึงฤดูปิดกรีดไปนานแล้วยางส่วนใหญ่อยู่ในมือของพ่อค้าคุณดูปริมาณยางที่ประมูลในแต่ละวันสิมันน้อยมากและราคาพุ่งอยู่แต่เฉพาะยางแผ่นเท่านั้นแต่ยางแท่ง STR 20 ราคาแทบไม่ขยับเลยเฉลี่ยอยู่ประมาณ 62-64 บาทต่อกิโลกรัม เคยขึ้นไปสูงสุดก็แค่เมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ราคา 66 บาทนั่นเองครับส่วนราคาน้ำยางข้นสมาคม ยางพาราไทยเมื่อวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ 57 บาท 63 ต่อกิโลกรัมขึ้นไปสูงสุดในวันที่ 19 มีนาคมที่ราคา 58 บาท.07 ต่อกิโลกรัมนั่นเองครับนี่ก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวของราคายางพารานั่นเองครับช่วงนี้ก็ดูว่าจะเป็นช่วงขาลงดูว่าจะดีดขึ้นได้อีกไหมอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง